ควันจะขึ้นไปไส จะขึ้นไปยัง ไม่ต้องขึ้นไปเลย ไม่ต้องมาหัดเดาเลย ตัวน้อยๆเดาก็เป็นแล้ว ตึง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  จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอา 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 มึงเป็นยังพ่อ มึงคือหาแต่น้อยเนี่ย เอา เอา โอ้ มึงนี่ เขี้ยวแต่น้อยแท้ ฮะ ถ้าในแข็งอยู่กับเขี้ยวแต่น้อยแท้ ปะติโธ่ มึงเนี่ย โอโม่ หยุดเลย มึงเด้อแต่มื้อนี้มึงเป็นหยัง หาแต่น้อยจะเป็นบ้าบ่นะ จะเป็นบ้าบ่ บ่ให้ขึ้น เอาขึ้นแน่ เอาขึ้นแน่ บ่ให้ขึ้นเด้อ บ่ให้ขึ้น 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 อ่ะ อยู่ดีๆ ดี อันนี้อยู่ดี อ้าย อย่างงับ อย่างงับ เก็บ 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 เบิ่ง ลง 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 เอา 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 เป็นหยังบ่ เป็นหยัง เอา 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 โอ้ย ยังไม่ มึงก็ไม่เชื่อแท้ฮะ มึงก็ไม่เชื่อแท้ฮะ มาเถอะนะ เอา เอา เอา
โอ้ มึงคือสบายแท้ มึงนอนให้เช็ดตัวด้วยกระดาษเปียกมา มึงคือจะมาสบายแท้หมอ หมอเอ้ย มึงคือสบาย แต่ตั้งแต่มึงมี FC เนี่ย มึงรู้สึกว่ามึงกดดัน ขอบคุณ FC นะคะ ที่ส่งนมแพะมาให้นะคะ เป็นนมแพะอัดเม็ดนะคะ หมอถามยังเนี่ย ตั้งแต่มี FC นี่ โอโม่รู้สึกจังใด นอนแล้ว นอนแล้ว อย่ามาสัมภาษณ์หลายขี้ จะนอน จะนอน สบายคักเนาะ ตั้งแต่มี FC นี่ ต้องได้เช็ดกระดาษเปียกให้ซุมื้อก่อนนอน มันเย็น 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 มันเย็นคัก อย่าเว้าหลายอะชี่ มันเย็น หมาจะนอน คนบ่เกี่ยว ขอสัมภาษณ์เนี่ย ตั้งแต่เจ้ามี FC นี่ ทำไมเจ้าสบายจัง หืม บ่ จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว มันเย็นสบายดีเบิ่งเนี่ย พัดลมกับเป่าวีวี ทั้งพัดลมทั้งไอน้ำ โอ้ย มีแฮงคัก บ่สนใจไผแล้ว ขอบคุณ FC เด้ ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้ บ่เว้าดอก บ่เว้าดีสุด เว้าหลายแล้วโดนด่า นอนแล้ว นอนแล้ว อย่ากวน โกนพร้อมดังควัก ควัก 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 เล่นหลายกะเมื่อย คักบ่มึงถึงเนี่ยหมอ คักบ่ อย่ามาเว้า อย่ามาเว้าเด้อหมอ มึงนอนกวนพี่น้อง เสียหมากวน